มาดูกันว่าเคล็ดลับก่อนแต่งหน้าของแซนแซนใช้เป็นตัวไหน ตัวนี้เลยนี่เป็นพิโก ซิคอลลาเจนนะคะตัวนี้ดีมากๆเพราะตัวนี้ทั้งปกปิดและบำรุงอีกอย่างหนึ่งนะคะตัวนี้ดีตรงที่คนที่เป็นผิวอักเสบเป็นสิวที่ไม่กล้าใช้ไม่กล้าใช้รองพื้นไม่กล้าลงเมคอัพนะคะไม่ต้องกลัววันนี้ไม่ต้องกังวลเรามาเจอตัวนี้นะคะเพราะตัวนี้มีสารยับยั้งการลดการอักเสบของผิวนะคะแล้วก็ดีตรงที่ตัวนี้นะคะเป็นเบสตรงที่ ปรับสภาพผิวหน้าเราทุกสภาพผิวทุกสีผิวสามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะที่สำคัญสำหรับใครที่เป็นฝ้านะคะดีมากๆใช้ตัวนี้นะคะทั้งปกปิดและบำรุงนะคะตัวนี้ยังไม่พอยังมีคอลลาเจนที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะเหมาะมากนะคะใครที่เป็นสิว แพ้ง่ายนะคะแล้วก็เป็นฝ้านะคะรับรองตัวนี้เอาอยู่อ่ะวิธีการใช้มาดูการใช้ยังไงตัวนี้นะคะ อยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะแซนพกไปทุกที่เลยนะคะไม่ว่าจะแต่งหน้าเองหรือว่าเอาไปให้พี่ช่างแต่งหน้าแต่งนะคะแซนต้องเอาตัวนี้ไปด้วยเพราะตัวนี้นะคะคือเพื่อนสนิทติดผิวของแซนค่ะก่อนอื่นนะคะเราเอามา ทาไว้บนบริเวณฝ่ามือก่อนนะคะหลังจากนั้นมานะคะเรา warm warm นะคะ warm ครีมแล้วก็เอามาแต้มนะคะบริเวณใบหน้า เน้นนะคะใครที่เป็นฝ้าบริเวณช่วงนี้สามารถเน้นได้นะคะก็เกลี่ยเน้นนิดหนึ่งตัวนี้นะคะไม่ต้องกลัวว่าผิวหน้าจะวอกจะดำนะคะสามารถที่จะปรับสภาพผิวหน้าเราให้ เป็นธรรมชาติได้นะคะะหลังจากนั้นเราก็เกลี่ยนะคะเกลี่ยหรือว่าใครที่มีเขาเรียกว่าพับก็สามารถใช้พับเกลี่ยได้นะคะเหมือนเป็นรองพื้นตัวนี้ทั้งปกปิดและบำรุงเลยนะคะดีมากๆแล้วก็เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายยิ่งอย่างแซนเป็นผิวแพ้ง่ายนะคะใช้ตัวนี้นะคะคือดีมากเอาอยู่ตลอดวันและหน้าไม่มันด้วยนะคะตัวนี้ ผิวเราจะดูเป็นธรรมชาติขึ้นในทันทีเลย หลังจากที่เราลงเบสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาทำความรู้จักตัวนี้เลย เป็นแป้งนาโน Deluxe Powder นะคะที่สำคัญเลยนะคะแซนอยากให้ทุกคนเลือกแป้งที่เป็นมิตรกับผิวเรานะคะแป้งตัวนี้ที่แซนเลือกเพราะอะไรรู้ไหมคะตัวนี้ได้ทั้งปกปิดแล้วก็บำรุงไปในตัวและตัวนี้ดีอย่างหนึ่งไม่มีสารเคมีไม่มีส่วนผสมของสารเคมีที่ทำลายผิวตัวนี้เป็นมิตรกับผิวนะคะแล้วยังไม่พอปกปิดและยังบำรุงด้วยนะคะวิธีการใช้ก็ง่ายๆมากเลยสำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบแป้งแบบว่าหนามากนะคะแต่แนะนำให้ใช้แปรง แตะลงไปอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ พับลงบนมือแล้วเราก็เกลี่ยลงไปบนหน้าเลยนะคะตัวนี้สามารถปกปิดได้ตลอดทั้งวันไม่ทำให้หน้าเป็นคราบสำหรับคนที่แพ้ง่ายผิวเป็นฝ้าเอาอยู่ปกปิดอยู่นะคะเกลี่ยลงไปบนหน้านี้ได้ตามต้องการเลยนะคะอยากได้ขนาดไหนแล้วตัวนี้ที่สำคัญเลยนะคะคือแป้งบางตัวใช้แล้วหน้าวอกโอเวอร์แต่ตัวนี้ดีตรงที่ใช้ไปแล้วนะคะสักพักนึงมันจะปรับเข้ากับสภาพผิวหน้าเรานะคะไม่ทำให้หน้าวอกดูเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นนะคะอ่ะเกลี่ย อ่ะเกลี่ยลงไปนะคะตามต้องการนี่นะคะ สวยเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิว เรื่องฝ้ากระหรือว่าผิวติดสารนะคะ ใช้อย่างที่แซนบอกนะคะ ที่แซนแนะนำรับรองว่าผิวของคุณจะกลับมาสวยอีกครั้งนะคะ ไม่เชื่อลองดูค่ะ บ๊ายบาย